วันนี้อยู่ที่โครงการ Culture Chula นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมเมื่อปีที่แล้วโครงการ Culture Chula ถึงกลายเป็นกระแสฮือฮาของวงการอสังหาริมทรัพย์นะครับ อันดับแรกเลยก็คือโครงการตั้งอยู่บนถนนพระราม 4 ครับ ซึ่งถ้าใครบอกว่าถนนพระราม 4 ก็มีหลากหลายโครงการนะ แต่ความพิเศษของ Culture Chula คือ เขาตั้งอยู่บนถนนพระราม 4 โซนที่ใกล้กับตัว BTS ศาลาแดงครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณทางออกด้านหลังนะครับ ซึ่งทางเข้าออกหลักเนี่ยเขาจะอยู่บนถนนพระราม 4 แต่ด้านหลังโครงการจะติดกับถนนสุรวงศ์ครับ ซึ่งจะสามารถเดินลัดไปทางธนิยะเพื่อไปขึ้นรถไฟฟ้า BTS ศาลาแดงได้เลย
จะบอกว่าในรอบ 10 ปีที่ผ่านมานะครับ ในระยะรัศมี 300 เมตร จากตัว BTS ศาลาแดงไม่เคยมีโครงการไหนเกิดขึ้นเลยครับสำหรับคอนโดตึกสูงตัว Culture Chula เป็นโครงการแรกในรัศมี 300 เมตรครับที่สามารถเดินไปตัว BTS ศาลาแดง ซึ่งเป็น interchange ระหว่าง MRT กับ BTS นะครับแล้วก็ยังติดกับสวนลุมอีกด้วย ก็เลยทำให้ลูกค้าหลายคนนะครับที่เห็นทำเลนี้นะครับ เพ่งเล็งโครงการนี้มากว่าเมื่อไหร่จะเปิดนะครับ ก็คือถามเข้ามาเยอะมากพออนันดาล้อมรั้วปุ๊บก็คือมีแต่คนสอบถามเข้ามา แล้วก็บอกว่าเอ้ยเนี่ยพร้อมซื้อเลยนะ เพราะว่าเป็นทำเลที่หายากมากๆ ไม่ว่าจะเป็นใกล้จุฬาใกล้สีลม ใกล้โรงพยาบาลจุฬาใกล้สวนลุม คือบอกว่าเป็น rare item มากๆ เพราะว่าถ้าใครรู้ว่าลายล้อมรอบสวนลุมเนี่ยคือราคาที่ดินสูงมาก แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคอนโด leasehold ด้วยอย่างเช่นพวกดุสิตเซ็นทรัลพาร์คหรือวันแบงคอกหรือว่าโซนหลังสวน ก็เลยเป็นที่มาของความฮอตของตัว Culture Chula ครับ แล้วก็แพ็กเกจของที่นี่เนี่ย ก็จะเริ่มที่ไซส์ 1 ห้องนอน ซึ่งราคาเปิดตัวเนี่ยก็เริ่มประมาณ 7 ล้านนะครับทุกคน ห้องที่นี่ก็จะเป็นห้องสไตล์ loft ทั้งหมดเลย เป็นแบบเพดานสูง ซึ่งอนันดาเขาจะเรียกว่าห้องไฮบริดนะครับ อันนี้ต่อก็จะพาไปดูห้องตัวอย่างนะครับสำหรับห้องตัวอย่างห้องนี้นะครับ ก็จะเป็นห้องตัวอย่างขนาด 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำที่เป็นแบบเพดานสูงนะครับ ซึ่งความสูงของเพดานเนี่ยจะอยู่ที่4เมตร30นะครับ แล้วก็เป็นแปลนใหม่ที่ไม่เคยทำมาก่อนนะครับ ความโดดเด่นก็คือเริ่มตั้งแต่ตรงห้องน้ำเลยครับ ซึ่งห้องน้ำเนี่ยเขาจะแบ่งเป็น 2 โซนเลย ก็คือเป็นห้องน้ำที่เรียกได้ว่า ถ้าเป็นแฟนกันหรือเป็นคนที่สนิทกันเนี่ย ก็คือถ้าปิดผ้าม่านสามารถใช้ห้องน้ำพร้อมกันได้ 2 ฝั่งเลย ก็จะแบ่งโซนแบบชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็ตัวสุขภัณฑ์เนี่ยก็จะเป็นซ่อนตัวที่เก็บน้ำด้วยในผนังนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นชุดครัวเขาก็จะมีbuilt-in ตัวเตาไฟฟ้าเครื่องดูดควัน แล้วก็อ่างเป็นแบบ under top ด้วย ถัดไปด้านในก็จะเป็นบริเวณ living room นะครับที่ทำเป็นเพดานสูงโปร่ง และความพิเศษของแปลนนี้คือแปลน 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำที่เป็น signature เขาก็คือ จะมีแอร์มาให้ 4 ตัวนะครับ แล้วก็จริงๆ งานระบบที่ออกแบบมาเนี่ยคือเรียกได้ว่าสามารถกั้นเป็น 3 ห้องนอนก็ยังได้นะทุกคน เพราะว่ามีแอร์มาให้ 4 ตัวแน่ เดี๋ยวพาไปดูชั้น 2 กันเลยนะครับ ขึ้นบันไดก็จะเป็นชั้น 2 คือ ห้องที่เนี่ยให้บรรยากาศเหมือนกับว่าอยู่ทาวน์โฮมครับ แต่ว่าได้วิวได้แบบอยู่คอนโดใน location ที่แบบใจกลางเมืองขนาดนี้ในแพ็กเกจ price ประมาณเริ่มต้นประมาณ 12 ล้าน ก็ถือว่าเป็นอะไรที่หายากนะครับสำหรับคอนโด 2 ห้องนอนที่ออกแบบ space มาใช้งานได้ดีขนาดนี้ 57 ตารางเมตร แล้วก็ห้องนอนทั้ง 2 ห้องเนี่ยก็คือวางเตียงขนาดใหญ่ได้ทั้งคู่ครับ แล้วก็ห้องนอนห้องนี้เนี่ยก็จะอยู่ติดกับตัวหน้าต่าง สามารถมองเห็นวิวได้ด้วยนะครับ
ใครที่มีคอนโดแถวนี้หรือว่าเคยมองหาคอนโดในย่านนี้จะบอกได้เลยว่า ไซส์ 2 ห้องนอนในแพ็กเกจประมาณ 12 ล้าน คือถือว่าราคาแบบดีมากๆจริงๆทุกคน สำหรับแพ็กเกจต่อไปที่จะพาไปดูก็จะเป็นแพ็กเกจเริ่มต้นก็คือ 1 ห้องนอนนะครับ ขนาดเริ่มต้นก็จะอยู่ที่ประมาณ 36 ตารางเมตรนะครับ ก็จะเป็นไซส์มินิเริ่มต้นสำหรับใครที่แบบว่าซื้อปล่อยเช่าหรือว่าซื้อลงทุนที่จะแบบว่าขายต่อในอนาคตหรือซื้อให้ลูกอยู่เรียนจุฬานะครับ เรียนหลายๆปีแล้วก็ทำงานก็ยังได้อยู่แถวนี้ก็จะเป็น แพ็กเกจนี้ก็จะเริ่มต้นประมาณ 7 ล้านนะครับทุกคนก็จะได้ living room ที่โปร่งสูงโล่งแล้วก็ตัวดีไซน์ของตัว living room เนี่ยเขาจะมีกระจกสูงถึงด้านบนเลยก็คือต่อกระจกเป็น 2 ชั้นเลยแล้วก็ทำให้เราได้ความโปร่งนะครับแล้วก็ความพิเศษของห้องสไตล์ไฮบริดที่นี่คือด้านบนเนี่ยเขากั้นให้แบบเป็นสัดส่วนเลยคือหลายๆคนจะเห็นว่าห้องแบบเพดานสูงเนี่ยหลายๆที่ก็คือจะมีแค่แบบราวกันตกใช่ไหมครับแต่ที่นี่ก็คือมีกระจกกั้นและมีประตูให้ด้วยในส่วนของระเบียงเนี่ยเขาก็จะยกคอมเพรสเซอร์แอร์ขึ้นด้านบนเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวระเบียงเนี่ยเรียกได้ว่าได้พื้นที่ใช้สอยแบบจัดเต็มเลยแล้วก็เป็น sizing ที่สามารถแบบวางเก้าอี้ได้เลยก็คือถ้าใครที่อยู่ชั้นสูงๆเนี่ยชมวิวตรงนี้สวยมากทุกคนแล้วก็ชั้นสูงที่เนี่ยวิวก็คืออาจจะเห็นแม่น้ำด้วยนะทุกคนถ้าเป็นแบบชั้นที่แบบ 20 up อย่างเงี้ยครับทุกคนเพราะว่าห้องที่นี่เนี่ยเพดานสูงเนาะเพราะฉะนั้นต่อชั้นมันก็จะสูงกว่าคอนโดปกติทั่วไปอันนี้ก็จะเป็นโซนด้านบนนะก็จะมีโซนสำหรับวางโต๊ะทำงานเพื่อที่จะได้ สามารถมองเห็นวิวทะลุตัวกระจกไปได้เลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับโครงการ Culture Chula มีแค่ 612 ยูนิตทั้งโครงการนะครับยอดขายตอนนี้ก็ปาเข้าไป 80% แล้วนะทุกคนถ้าหากใครที่สนใจคอนโดทำเลดีๆแบบนี้นะครับบรรยากาศดีแล้วก็ห้องเก๋ๆแบบนี้สไตล์วัยรุ่นตอบโจทย์มากๆอยู่คอนโดเหมือนอยู่ทาวน์โฮมก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ